ทะเลคู่ตระการ น้ำตาลเลิศรส เรืองยศวัฒนธรรม หัตถกรรมล้ำค่า เมืองท่าแดนใต้ ปัจจุบัน อำเภอสิงหนครมี หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบหก หลังคาเรือน ประชากรทั้งหมด หกหมื่นแปดพันแปดร้อยยี่สิบสี่ คน เพศชาย สามหมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบ คน เพศหญิง สามหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ คน แบ่งเขตการปกครองออกเป็น สิบเอ็ด ตำบล เจ็ดสิบเจ็ด หมู่บ้าน สอง เทศบาลเมือง หนึ่ง เทศบาลตำบล และ เจ็ด อบต.โรงเรียน สี่สิบเอ็ด แห่ง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ยี่สิบสี่ แห่ง และศาสนสถาน เจ็ดสิบ แห่ง บริบทของพื้นที่เป็นเมืองพหุวัฒนธรรมกึ่งอุตสาหกรรม ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกร ร้อยละ สี่สิบสาม และอาชีพรับจ้าง ร้อยละ สิบห้า มีสถานบริการโรงพยาบาลชุมชน สามสิบ เตียงจำนวน หนึ่ง แห่ง และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล สังกัดสำนักงานสาธารณสุขอำเภอสิงหนคร จำนวน สิบสอง แห่ง สถานะสุขภาพ มีสถิติชีพอัตราเกิด หกจุดแปดเจ็ด ต่อพันประชากร อัตราตาย ห้าจุดหกห้า ต่อพันประชากร ไม่มีอัตราทารกตาย และอัตราเพิ่มตามธรรมชาติต่อร้อยประชากร ศูนย์จุดหนึ่งสอง จากการวิเคราะห์ปัญหาสุขภาพ พบว่า ห้า อันดับของปัญหาสุขภาพประกอบด้วย โรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง อุจจาระร่วง หอบ และไข้เลือดออก สาเหตุการตาย สี่ ปีย้อนหลัง อันดับหนึ่ง ได้แก่เสียชีวิตด้วยสมองฝ่อ และสาเหตุการตายอื่นๆใกล้เคียงกัน ได้แก่โรคมะเร็ง โรคหัวใจ โรคเบาหวาน และไตวาย ผลการดำเนินงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กลุ่มป้องกันและควบคุมโรคติดต่อ อนามัยสิ่งแวดล้อม คุ้มครองผู้บริโภค และแพทย์แผนไทย การป้องกันและควบคุมโรคไข้เลือดออก อัตราป่วยด้วยโรคไข้เลือดออก ตั้งแต่เดือนตุลาคม ถึงธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เท่ากับ สิบสองจุดสามหก ซึ่งน้อยกว่าค่ามัธยฐาน ห้า ปีย้อนหลัง คิดเป็นอัตราป่วยลดลง แปดสิบสี่จุดแปดห้า ต่อแสนประชากร และหมู่บ้านควบคุมโรคไข้เลือดออกได้ เจ็ดสิบหก หมู่บ้าน จากทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด หมู่บ้าน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบแปดจุดเจ็ดศูนย์ จากการสำรวจแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลาย ในสถานบริการ และสถานศึกษา มีค่าดัชนีลูกน้ำเท่ากับ ศูนย์ ร้อยละ หนึ่งร้อย การป้องกันและควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า อำเภอสิงหนคร มีผู้ที่เข้าเกณฑ์เฝ้าระวังระลอกใหม่สะสม ห้าร้อยสามสิบเก้า คน ครบระยะเฝ้าระวัง สิบสี่ วัน สี่ร้อยแปดสิบแปด คน กำลังอยู่ในระยะเฝ้าระวัง ห้าสิบเอ็ด คน และยังไม่มีรายงานผู้ป่วยยืนยันในพื้นที่ ความสำเร็จในงานป้องกันและควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หนึ่ง ได้แต่งตั้งคำสั่งคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการภาวะฉุกเฉินทางการแพทย์และสาธารณสุข อี โอ ซี สิงหนคร และมีการประชุมการดำเนินงานเดือนละหนึ่งครั้ง สอง เก็บตัวอย่างผู้เข้าเกณฑ์ตรวจหาเชื้อทุกราย ได้แก่ กลุ่ม พี ยู ไอ และ พี นิวโมเนีย รวมทั้งหมด ยี่สิบสอง ราย คัดกรองท่าเรือน้ำลึกสงขลา สองร้อยยี่สิบหก ราย และตรวจคัดกรองหาเชื้อเชิงรุก แรงงานต่างด้าวในสถานประกอบการ สี่สิบเจ็ด ราย สาม ใช้รายงานการสอบสวนโรคเฉพาะราย ตามมาตรฐานของกรมควบคุมโรค สี่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บุคลากรได้ผ่านการอบรม ซี ดี ซี ยู จำนวน สี่ คน เพื่อจัดตั้งทีม ซี ดี ซี ยู ต่อไป ห้า มีการจัดแนวทางการดำเนินงาน เช่น แนวทางเฝ้าระวังผู้ที่เดินทางมาจากต่างจังหวัด แนวทางการคัดกรองและส่งต่อผู้ที่เข้าเกณฑ์สอบสวนโรค และซ้อมแผนร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง การควบคุมโรคเอดส์ วัณโรค และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ ระดับความสำเร็จของการรักษาผู้ป่วยวัณโรคปอดรายใหม่ และกลับเป็นซ้ำ มีการประชุมคณะกรรมการป้องกันและควบคุมโรควัณโรค เพื่อกำหนดแนวทางทิศทางการดำเนินงาน อัตราผลสำเร็จของการรักษาผู้ป่วยวัณโรคปอดรายใหม่ ย้อนหลัง สาม ปี ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ร้อยละ เก้าสิบเอ็ดจุดหกหก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ร้อยละ เก้าสิบสองจุดแปดห้า และปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ร้อยละ หกสิบหกจุดหกหก เป้าหมายการติดตามกำกับการกินยาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้ป่วยวัณโรคที่ขึ้นทะเบียนทั้งหมด ห้าสิบห้า คน การติดตามกำกับการกินยาในระยะเข้มข้น มีพี่เลี้ยงหรืออสม.กำกับการกินยา โดยมีเจ้าหน้าที่ติดตามอย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง การติดตามกำกับการกินยาในระยะต่อเนื่อง มีพี่เลี้ยงหรืออสม.กำกับการกินยา โดยมีเจ้าหน้าที่ติดตามอย่างน้อยสองสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง และบันทึกการติดตามกำกับการกินยา ผ่านโปรแกรม เอ็น ทิป โดยสำนักงานสาธารณสุขอำเภอสิงหนคร ติดตามบันทึกการติดตามกำกับการกินยาของแต่ละรพสต.ทุกวันจันทร์ และคืนข้อมูลในการประชุมประจำเดือน การคัดกรองวัณโรคในประชากรกลุ่มเสี่ยงร้อยละ แปดสิบ เป้าหมายการคัดกรอง ค้นพบ และขึ้นทะเบียนรักษาผู้ป่วยวัณโรค หนึ่งร้อยห้าสิบ ต่อแสนประชากร จำนวน หนึ่งร้อยหก คน ผ่านร้อยละ แปดสิบห้า ผู้ป่วยวัณโรคย้อนหลัง สาม ปีจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด คน ผู้สัมผัสร่วมบ้านร่วมทำงาน จำนวน ห้าร้อยหกสิบเอ็ด คน บุคลากรจำนวน สองร้อยสี่สิบเก้า คน ผู้สูงอายุมีโรคร่วมจำนวน สามร้อยสี่สิบเจ็ด คน งานคุ้มครองผู้บริโภคด้านอาหารและยา ประเด็นปลอดผลิตภัณฑ์สุขภาพอันตราย เครือข่ายคุ้มครองผู้บริโภคระดับอำเภอ ได้สรุปปัญหาสำคัญ วางแผนกิจกรรม และได้รับอนุมัติโครงการแล้ว ขณะนี้กำลังรอดำเนินการตรวจตามมาตรฐานให้แล้วเสร็จตามแผนงานโครงการ มีคณะกรรมการคลินิกกัญชาทางการแพทย์ที่ผ่านการอบรมจากกรมการแพทย์ มีการกำหนดนโยบายกัญชาอย่างชัดเจน มีการอบรมให้ความรู้แก่เจ้าหน้าที่รพสต อสมทุกแห่ง และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้ค้นหาผู้ป่วยในชุมชนอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันมียาตำรับกัญชาแผนไทย หก รายการ มีผู้ป่วยเข้ารับบริการทั้งหมด ยี่สิบ ราย เกิดอาการไม่พึงประสงค์ มึนศีรษะ นอนไม่หลับ รวม สอง ราย มีระบบรายงานการใช้สารสกัดกัญชาโปรแกรม อย โปรแกรม ซีม็อบ และโปรแกรมตะไวอย่างเป็นระบบ มีระบบส่งต่อจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล มายังโรงพยาบาลสิงหนคร และส่งต่อไปยังโรงพยาบาลหาดใหญ่ ประเด็นการดำเนินงานยาปลอดภัยในชุมชน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล เข้าร่วมโครงการร้อยละหนึ่งร้อย เยี่ยมบ้านใช้ยาปลอดภัย โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลละ หก หลังคาเรือน ผ่านร้อยละหนึ่งร้อย ไม่พบยาหรือผลิตภัณฑ์อันตรายที่ได้ตรวจล้างชำผ่านเกณฑ์ประเมินแล้ว โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลละ สอง แห่ง มีการเฝ้าระวังปัญหาผลิตภัณฑ์อันตราย ผสมสารสเตียรอยด์ จำหน่ายแพร่หลายในชุมชนอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันไม่พบการจำหน่ายแล้ว กลุ่มงานแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก มีจุดมุ่งเน้นการเข้าถึงบริการแพทย์แผนไทยที่เพิ่มขึ้น ร้อยละผู้ป่วยนอกทั้งหมดที่ได้รับบริการแพทย์แผนไทย ตรวจ วินิจฉัย รักษาโรค และฟื้นฟูด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก ไม่รวมส่งเสริมป้องกัน ผ่านเกณฑ์ที่ร้อยละ ยี่สิบสี่จุดเก้าสี่ จำนวนรายการยาแผนไทยที่มีการสั่งจ่าย ไม่น้อยกว่าร้อยละ สิบห้า ของรายการที่สั่งจ่ายทั้งหมด ผ่านเกณฑ์ที่ร้อยละ สิบห้าจุดสามหก และจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทำให้เราคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้รับบริการเป็นสำคัญ จึงจัดรอบการให้บริการที่ต้องเว้นช่วงระยะ จึงทำให้จำนวนผู้ป่วยนอกลดลง และการจ่ายยาในส่วนของโรงพยาบาลสิงหนครลดลง มีรายการยาทั้งหมด สี่สิบห้า รายการ โดยแบ่งเป็นยาในบัญชี ยี่สิบสี่ รายการ และมียาปรุงเฉพาะราย กับยาใช้ภายนอกและยานอกบัญชีจำนวน ยี่สิบเอ็ด รายการ ระดับความสำเร็จในการเข้าถึงบริการกัญชาทางการแพทย์แผนไทย ระดับที่ สี่ คือ มีการจัดตั้งคลินิกกัญชาทางการแพทย์แบบผสมผสาน และจ่ายยากัญชา หก รายการ มีผู้ป่วยรับบริการทั้งหมด ยี่สิบ ราย เปิดให้บริการเฉพาะคลินิกกัญชาทางการแพทย์แผนไทย โดยมีบุคลากรทีมสหวิชาชีพ ผ่านการอบรมหลักสูตรทั้งหมด เจ็ด คน และมีแผนในการจัดตั้งคลินิกในรพสต.ม่วงงาม โครงการพัฒนางานแพทย์แผนไทยปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หนึ่ง โครงการส่งเสริมการใช้ยาอย่างสมเหตุสมผล เพื่อส่งเสริมการใช้ยาที่ถูกต้องสมเหตุสมผลได้มากขึ้น สอง โครงการเข้าถึงบริการกัญชาทางการแพทย์ เพื่อให้เจ้าหน้าที่และประชาชนได้รับความรู้เรื่องกัญชา สามารถเข้าถึงการรับบริการกัญชาได้อย่างถูกต้องและมั่นใจ สาม โครงการพัฒนาการมีส่วนร่วมของชุมชน ในการป้องกันและแก้ไขปัญหาสุขภาพจิตและปัญหายาเสพติด งานอนามัยสิ่งแวดล้อมและอาชีวอนามัย โรงพยาบาลสิงหนคร ผ่านมาตรฐาน Green and Clean Hospital ระดับดีมาก พลัส และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทุกแห่ง ผ่านมาตรฐาน Green and Clean ของเกณฑ์รพสตติดดาว การจัดบริการอาชีวอนามัยและเวชกรรมสิ่งแวดล้อมตามเกณฑ์มาตรฐาน โดยโรงพยาบาลสิงหนคร ผ่านมาตรฐานอาชีวอนามัยและเวชกรรมสิ่งแวดล้อมระดับพัฒนา ในระดับคปสอ การดำเนินการเชิงรับ ด้วยการให้บริการตรวจสุขภาพประชาชนตามความเสี่ยง และการเฝ้าระวังสุขภาพประชาชนในสถานบริการ การดำเนินการเชิงรุก ด้วยการคัดกรองหาสารเคมีตกค้างในเลือดเกษตรกร และดำเนินการต่อเนื่องในการขับเคลื่อนมาตรฐานยุติการใช้สารเคมีที่มีอันตราย รวมทั้งมีการขับเคลื่อนการจัดการขยะ ร่วมกับประเด็นการจัดการขยะของพชอ.สิงหนคร กลุ่มพัฒนางานแผนข้อมูลข่าวสารและกฎหมาย การบริหารจัดการระบบสารสนเทศ มีการกำหนดนโยบายและแผนการโครงการ สำหรับแก้ไขปัญหาด้านความถูกต้อง ทันเวลา เชื่อมโยง ความครบถ้วน พิกัดบ้าน และคุณภาพข้อมูลประชากร มีการคืนข้อมูลแก่เจ้าหน้าที่ และนำเข้าคณะกรรมการบริหารงานสาธารณสุขสิงหนคร เพื่อนำไปติดตามเพื่อแก้ไขปัญหา ซึ่งทำให้ทุกหน่วยบริการผ่านเกณฑ์คุณภาพ ห้า ด้านทุกแห่ง ด้านประชากรซ้ำซ้อน ได้จัดประชุมชี้แจงเจ้าหน้าที่ผ่านระบบซูม และได้ให้ดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในเดือนกุมภาพันธ์ และอัตราความซ้ำซ้อนอยู่ที่ร้อยละ หนึ่งจุดสองห้า การพัฒนาระบบข้อมูลสารสนเทศด้านสุขภาพ อยู่ระหว่างดำเนินการและรวบรวมข้อมูล ซึ่งบางบทได้ดำเนินการเรียบร้อยแล้ว เช่น แผนแม่บทเทคโนโลยีสารสนเทศ การจัดการความเสี่ยง การจัดการความมั่นคงปลอดภัยในระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ เป็นต้น โครงการ Smart Hospital โดย Smart Place โรงพยาบาลผ่านเกณฑ์มาตรฐานโรงพยาบาล Green and Clean ระดับดีมาก Plus ในส่วนของ Digital Look มีการใช้ตู้ kiosk สำหรับผู้รับบริการ Smart Tool มีจอแสดงลำดับคิวหน้าห้องตรวจ ห้องจ่ายยา และหน้าห้องเวชระเบียน มีการเชื่อมข้อมูลเครื่องวัดความดันโลหิตเข้าสู่ระบบโปรแกรม ฮอส เอ็กซ์ พี Smart Service สั่งการรักษาทางอิเล็กทรอนิกส์ การวางแผนและควบคุมกำกับดำเนินการตามระบบ เอส เอ็ม เอส การนิเทศงานผสมผสานระดับอำเภอ ได้จัดทำคำสั่งคณะกรรมการนิเทศงานระดับอำเภอ และประชุมชี้แจงแนวทางขอบเขตในการนิเทศงาน พร้อมทั้งคืนข้อมูลผลการนิเทศในรอบที่ผ่านมา เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและข้อเสนอแนะต่างๆ เพื่อใช้ในการพัฒนาปรับปรุงแก้ไขในรอบต่อไป ในการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสของหน่วยงานภาครัฐ โรงพยาบาลสิงหนคร คะแนนผ่านระดับ ห้า การบริหารจัดการเรื่องร้องเรียน ร้องทุกข์กล่าวโทษ มีศูนย์รับร้องเรียน หน่วยเจรจาไกล่เกลี่ย และศูนย์คุณภาพ โดยมีช่องทางการร้องเรียนร้องทุกข์ ทางโทรศัพท์ เฟซบุ๊ก และตู้แสดงความคิดเห็น กลุ่มพัฒนาระบบการเงินการคลัง ยาเวชภัณฑ์และทรัพยากรบุคคล กลุ่มงานประกันสุขภาพ การบริหารจัดการการเงินระดับคับ ได้ผ่านมติที่ประชุมคณะกรรมการบริหารคปสอ และการบริหารจัดการ Fixed Cost คับ อิงเกณฑ์กระทรวงสาธารณสุข โดยจัดสรรให้รพสตปีละสองครั้ง สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้โอนให้พื้นที่แล้วจำนวน หก เดือน การบริหารจัดการงบ พี พี Basic Service ได้โอนล่วงหน้าครั้งที่หนึ่งให้แก่พื้นที่ รวมรพสตหัวเขาและสถิต สถานะทางการเงินการคลังไตรมาสหนึ่ง Current Ratio สองจุดศูนย์ห้า Quick Ratio หนึ่งจุดเก้าศูนย์ และ Cash Ratio หนึ่งจุดสี่แปด อัตราส่วนในการประเมินประสิทธิภาพทางการเงิน เซเว่น พลัส พบว่ารายได้สูงกว่าค่าใช้จ่าย ประสิทธิภาพในการดำเนินงานและอัตราผลตอบแทนจากสินทรัพย์สูงกว่าค่ากลาง ระยะเวลาถัวเฉลี่ยในการชำระหนี้การค้ายา และเวชภัณฑ์ไม่ใช่ยาเกินเกณฑ์ ระยะเวลาถัวเฉลี่ยความสามารถในการบริหารลูกหนี้ของโรงพยาบาลยังไม่มีประสิทธิภาพ และความสามารถบริหารจัดการสินค้าคงคลังยังไม่เหมาะสม สัดส่วนต้นทุนบริการผ่านเกณฑ์ แผนประมาณการและผลการดำเนินงานค่าใช้จ่ายไม่ผ่านเกณฑ์ ต้นทุนหน่วยบริการแบบ Quick Method ไตรมาสหนึ่ง ผ่านเกณฑ์ทั้งผู้ป่วยนอกและผู้ป่วยใน ฝ่ายสถานพยาบาลและบริหารเวชภัณฑ์ มีการบริหารจัดการด้านยามีประสิทธิภาพ และถูกต้องตามระเบียบและตามเกณฑ์โฟร์สมาร์ท ได้รับอนุมัติแผนจัดซื้อยาโดยนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสงขลา และจัดซื้อยาตามแผน มีอัตราสำรองยาผ่านเกณฑ์ที่ หนึ่งจุดแปดหก เดือน มีการใช้ยาอย่างสมเหตุสมผลทั้ง สาม ด้าน โรงพยาบาลสิงหนครผ่านเกณฑ์ทั้ง สิบแปด ตัวชี้วัด มีการเฝ้าระวังความปลอดภัยด้านยาเชิงรุกในโรงพยาบาล ผ่านเกณฑ์ Hospital อาร์ ดี ยู ชั้น สาม รพสต.มีการใช้ยาปฏิชีวนะใน สอง กลุ่มโรคอย่างสมเหตุสมผล ผ่านเกณฑ์ อาร์ ดี ยู พี ซี ยู ร้อยละ หนึ่งร้อย และมีกิจกรรมเชิงรุกสู่ชุมชน ร้านชำติดดาว ร้านยาคู่ใจ ร้านชำร่วมทำ เอ็ม โอ ยู ไม่จำหน่ายยาอันตรายให้ร้านชำ ผ่านเกณฑ์ Community อาร์ ดี ยู ร้อยละ หนึ่งร้อย ได้ดำเนินการจัดซื้อและติดตามผลการจัดซื้อยา ภายใต้เกณฑ์จริยธรรมและรายงานผลการบริหารเวชภัณฑ์ต่อ ดี เอ็ม เอส ไอ ซี กลุ่มงานพัฒนาคุณภาพและรูปแบบบริการ การดำเนินงาน มีการวางแผนการจัดหน่วยบริการปฐมภูมิ และเครือข่ายหน่วยบริการปฐมภูมิ โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เปิดบริการที่ พี ซี ยู ชิงโค และปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พี ซี ยู ม่วงงาม หน่วยบริการปฐมภูมิที่เปิดดำเนินการในพื้นที่ คิดเป็นร้อยละ สี่สิบ มีหน่วยบริการปฐมภูมิครอบคลุมประชากรในเขตรับผิดชอบ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป้าหมายร้อยละ สี่สิบ ผลงานร้อยละ สามสิบเก้าจุดสามศูนย์ ร้อยละ แปดสิบ ของรพสต.ผ่านเกณฑ์ระดับการพัฒนาคุณภาพรพสต.ติดดาว เป้าหมาย สิบสอง แห่ง การดำเนินงานโครงการคนไทยทุกครอบครัวมีหมอประจำตัว สาม คน เป้าหมาย หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด หลังคาเรือน ผลงาน หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยหกสิบสี่ หลังคาเรือน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดหนึ่งแปด การเยี่ยมบ้านคุณภาพ บูรณาการทีมหมอครอบครัวระดับอำเภอ สนับสนุนดูแลในรายที่มีปัญหาซับซ้อน มีการติดตามข้อมูลใน เอช ดี ซี เป็นระยะระยะ มีการนำเสนอข้อมูลในไลน์หมอครอบครัว เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ร้อยละ ยี่สิบห้า ของหลังคาเรือน ได้รับการเยี่ยมบ้านคุณภาพ เยี่ยมทุกคนในบ้าน อย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง ผลงาน เจ็ดพันหกสิบ คิดเป็นร้อยละ สามสิบเก้าจุดศูนย์เก้า การพัฒนาคุณภาพโรงพยาบาลตามมาตรฐาน เอช เอ ยังพบปัญหาขาดความต่อเนื่องในการดำเนินงาน รวมทั้งความรู้ความเข้าใจในเรื่องมาตรฐาน เครื่องมือคุณภาพ และแบบประเมินตนเองที่มีการเปลี่ยนแปลง แผนพัฒนาคุณภาพโรงพยาบาลปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้มีการจัดทำแผนพัฒนาตามข้อเสนอแนะของสรพ มีการทบทวนคณะทำงานพัฒนาคุณภาพโรงพยาบาล มีการจัดอบรมให้ความรู้ในเรื่องมาตรฐานและการจัดทำแผนคุณภาพแก่ทีมนำ และมีการติดตามการดำเนินงานให้เป็นไปตามแผนงานโครงการ ผลการดำเนินงาน โรงพยาบาลสิงหนคร ผ่านกระบวนการรับรอง Re-Accreditation ครั้งที่สอง มีระยะเวลาการรับรอง ตั้งแต่วันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ ถึง แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยสถาบันรับรองคุณภาพสถานพยาบาล การพัฒนาระบบธรรมาภิบาลและองค์กรคุณภาพ พี เอ็ม คิว เอ ได้ดำเนินการบันทึกข้อมูลผ่านเว็บไซต์ในไตรมาสแรกครบถ้วนและทันเวลา งานพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอ ได้ดำเนินงานในสองประเด็นคือ หนึ่ง ผู้ด้อยโอกาส และ สอง การจัดการขยะ ตัวชี้วัดร้อยละของอำเภอผ่านเกณฑ์การประเมินการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอที่มีคุณภาพ เป้าหมายร้อยละเจ็ดสิบห้า ผลงานหนึ่งร้อย คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย คนไข้ในพระราชานุเคราะห์ มีการติดตามเยี่ยมบ้าน ดูแลสุขภาพที่บ้าน โดยเจ้าหน้าที่รพสตและอสมทุกเดือน และให้การช่วยเหลือซ่อมแซมบ้านเรือน รายละ ห้าหมื่น บาท จำนวน สาม หลัง การพัฒนาระบบบริการสุขภาพด้านสุขภาพวิถีใหม่ หนึ่ง การบริหารจัดการด้านยาในสถานการณ์โควิด สิบเก้า คณะกรรมการเภสัชกรรมและการบำบัดโรงพยาบาลสิงหนคร โดยการจัดซื้อจัดหายารักษาผู้ป่วยได้ทันเวลา เพียงพอ พร้อมให้บริการ และเพิ่มอัตราสำรองยา สอง การกระจายยาและส่งมอบยาโรคเรื้อรังและยาจิตเวชส่งให้ผู้ป่วยถึงบ้าน โดยแพทย์ประเมินคัดกรองผู้ป่วยไม่มีปัญหาแทรกซ้อนรุนแรง สั่งยาเดิมต่อเนื่องคนละ หนึ่งร้อย วัน และเภสัชกรจัดเตรียมยาและตรวจสอบความถูกต้อง ส่งต่อให้กับรพสต และกระจายต่อให้กับผู้ป่วย สาม ระบบบริการจ่ายยาผู้ป่วยตามแนวทาง New Normal มีการสวมหน้ากากอนามัย มีม่านใสกั้น มีการเว้นระยะห่าง ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์เจล การผลิตแอลกอฮอล์ hand rub ในภาวะขาดแคลน ภาคีเครือข่ายร่วมใจผลิตเพื่อประชาชนและบุคลากรทางการแพทย์ ภายใต้การนำของท่านนายอำเภอสิงหนคร ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสิงหนคร สาธารณสุขอำเภอ รพสตทุกแห่ง ปตทสผสนับสนุนเงินจำนวน หนึ่งแสน บาท การขอสนับสนุนวัตถุดิบแอลกอฮอล์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากสรรพสามิต ผลิตเองได้ทั้งสิ้น แปดร้อย ลิตร และได้รับบริจาคจำนวน สามร้อย ลิตร รวมทั้งสิ้น หนึ่งพันหนึ่งร้อย ลิตร กลุ่มส่งเสริมสุขภาพป้องกันและควบคุมโรคไม่ติดต่อ ร้อยละของประชากรอายุ สามสิบห้า ปีขึ้นไป ที่ได้รับการคัดกรองเบาหวาน เป้าหมายร้อยละ เก้าสิบ คัดกรองได้ร้อยละ เก้าสิบแปดจุดสองแปด อัตราผู้ป่วยเบาหวานรายใหม่จากกลุ่มเสี่ยงเบาหวานและความดันโลหิตสูง ข้อมูล สาม ปีย้อนหลังสรุปได้ว่า อัตราผู้ป่วยเบาหวานรายใหม่จากกลุ่มเสี่ยงเบาหวาน ลดลงจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประชากรที่ได้รับการคัดกรองภาวะแทรกซ้อนและการควบคุมโรคของผู้ป่วยเบาหวานควบคุมน้ำตาลได้ เป้าหมายร้อยละ หกสิบ ผลการคัดกรองร้อยละ สิบห้าจุดห้าหนึ่ง คัดกรองตา เป้าหมายร้อยละ ห้าสิบ ผลการคัดกรองร้อยละ สิบสองจุ จุดหกสาม คัดกรองไต เป้าหมายร้อยละ ห้าสิบ ผลการคัดกรองร้อยละ สิบหกจุดสี่สาม คัดกรองเท้า เป้าหมายร้อยละ หกสิบ ผลการคัดกรองร้อยละ ยี่สิบสี่จุดสองหนึ่ง ผู้ป่วยความดันโลหิตสูง เป้าหมายร้อยละ หกสิบ ผลการคัดกรองร้อยละ สี่สิบสี่จุดสอง คัดกรองไต เป้าหมายร้อยละ ห้าสิบ ผลการคัดกรองร้อยละ สิบเจ็ดจุดห้าสี่ การดำเนินการ หนึ่ง การวางแผนร่วมกันของคณะทำงาน เอ็น ซี ดี Board สอง การพัฒนามาตรฐาน เอ็น ซี ดี Clinic สาม การติดตามกลุ่มเสี่ยง สี่ การบริหารจัดการข้อมูล ตรวจสอบข้อมูลผู้ป่วยเพื่อยืนยัน ห้า การพัฒนาศักยภาพบุคลากร หก กำกับติดตาม ปัจจัยความสำเร็จ หนึ่ง การทำงานเป็นทีม สอง การใช้ประโยชน์จากข้อมูล สาม กำกับติดตามให้กำลังใจร่วมแก้ปัญหา จุดอ่อนและอุปสรรค หนึ่ง สถานการณ์โควิด สิบเก้า สอง การควบคุมระดับน้ำตาลและความดันโลหิต สาม การคัดกรองภาวะแทรกซ้อน กลุ่มงานส่งเสริมสุขภาพอนามัยแม่และเด็ก มีการให้บริการคลินิกฝากครรภ์ตามมาตรฐาน โรงพยาบาลและรพสตทุกแห่ง ผ่านการประเมินตามมาตรฐานอนามัยแม่และเด็ก มีระบบค้นหาคัดกรองส่งต่อและดูแลต่อเนื่อง เฝ้าระวังความเสี่ยงโดยทีมสหวิชาชีพและเครือข่าย และได้ขับเคลื่อนการดำเนินงานสาวไทยแก้มแดง มหัศจรรย์พันวันแรกของชีวิต และก้าวย่างเพื่อสร้างลูก จากการใช้นวัตกรรม Dot for Mom at สิงหนคร พบว่าหญิงตั้งครรภ์ที่มีภาวะซีด มีเจตคติ และสามารถดูแลพฤติกรรมตนเองได้อย่างเหมาะสมในระดับปานกลาง งานส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุ ตำบล Long Term Care มีระบบคัดกรองประเมินภาวะสุขภาพตามแนวทางส่งเสริมสุขภาพ และวางแผนการดูแลตามกลุ่มที่จำแนก กลุ่มติดสังคม ขับเคลื่อนโดยชมรมผู้สูงอายุ กลุ่มติดบ้านติดเตียง ให้การดูแลตามระบบ แอล ที ซี เจ้าหน้าที่และผู้ดูแลได้รับการพัฒนาศักยภาพ มีการประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทุก สาม เดือน ผลการดำเนินงาน ร้อยละของผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิง ได้รับการดูแลตาม Care Plan คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย ร้อยละของประชากรผู้สูงอายุที่มีพฤติกรรมสุขภาพที่พึงประสงค์ คิดเป็นร้อยละ หกสิบห้าจุดหก ร้อยละของตำบลที่มีระบบการส่งเสริมสุขภาพดูแลผู้สูงอายุระยะยาว Long Term Care คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย โอกาสพัฒนา ขยายตำบล Long Term Care ให้ครอบคลุมทุกตำบล การส่งเสริมสุขภาพวัยทำงาน จากการตรวจคัดกรองวัยทำงานอายุ สิบแปดถึงห้าสิบเก้า ปี พบว่ามีดัชนีมวลกายปกติร้อยละ สามสิบเก้าจุดหกสี่ ซึ่งต่ำกว่าเกณฑ์ร้อยละ ห้าสิบ โอกาสพัฒนา หนึ่ง จัดกิจกรรมปรับเปลี่ยนพฤติกรรมประชาชนวัยทำงาน สอง จัดให้บริการคลินิก ดี แพค ทุกรพสต และ สาม จัดระบบส่งต่อเข้าคลินิก ดี แพค โรงพยาบาล งานสุขศึกษาและประชาสัมพันธ์ มีเว็บไซต์เผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร มี เฟซบุ๊ก ครอบครัวสิงหนครรอบรู้ ไลน์กลุ่มเป็นช่องทางการสื่อสาร และมีเป้าหมายการดำเนินงานหมู่บ้าน ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพ และโรงเรียนส่งเสริมสุขบัญญัติแห่งชาติทุกตำบล เสี่ยงโรคเบาหวานและความดันโลหิตสูง ได้รับการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม สาม อ สอง ส ผลงานโรคเบาหวาน เก้าสิบแปดจุดศูนย์สี่ และโรคความดันโลหิตสูง เก้าสิบแปด ร้อยละกลุ่มเสี่ยงเบาหวานและความดันโลหิตสูง ได้รับการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม และปรับพฤติกรรมได้ เกณฑ์ร้อยละ สี่สิบ ผลงาน สามสิบเอ็ดจุดศูนย์สี่ กลุ่มงานทันตสาธารณสุข เข็มมุ่งที่หนึ่ง คือโรคฟันผุในเด็กปฐมวัยลดลง มีเป้าหมายโรคฟันผุในเด็กอายุ สาม ปี จะต้องลดลงร้อยละสอง เมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยเป้าหมายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะต้องมีผลฟันผุลดลง เหลือร้อยละ ยี่สิบหกจุดเจ็ด ผลงานรอผลเซอร์เวย์จากจังหวัด ในส่วนของเข็มมุ่งที่สอง โรคฟันผุในเด็กวัยเรียนลดลง โดยมีเป้าหมายเด็ก สิบสอง ปี ต้องปราศจากฟันผุร้อยละ เจ็ดสิบห้า คือเพิ่มขึ้นร้อยละหนึ่ง เมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผลงานรอผลเซอร์เวย์จากจังหวัด ในกลุ่มเด็กวัยเรียน เด็ก สี่ถึงสิบสอง ปี ได้รับการเคลือบฟลูออไรด์ไปแล้ว เกณฑ์ร้อยละ ห้าสิบ ผลงาน ห้าสิบสองจุดเก้าหนึ่ง เด็ก หก ปี ได้รับการเคลือบหลุมร่องฟันกรามแท้ซี่เด็ก ดำเนินการไปเกณฑ์ร้อยละ สามสิบห้า ผลงาน สิบจุดเจ็ดเจ็ด เด็ก หกถึงสิบสอง ปี ได้รับการเคลือบหลุมร่องฟันกรามแท้ กำลังดำเนินการไป เกณฑ์ร้อยละ ห้าสิบ ผลงาน เจ็ดจุดศูนย์หนึ่ง และคุณภาพการเคลือบหลุมร่องฟันติดสมบูรณ์ ในเด็ก หกถึงสิบสอง ปี รอผลการลงสำรวจจากทีมจังหวัด ส่วนกิจกรรมแปรงฟันแบบ สองสองสอง ในเด็กชั้นป หก ปัจจุบันดำเนินการทุกแห่ง เครือข่ายเด็กไทยฟันดี มีการดำเนินกิจกรรมนำร่องแล้ว โดยในปีนี้มีโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการ ห้า โรงเรียน เข็มมุ่งหลักที่สาม การเข้าถึงสุขภาพช่องปากพื้นฐานของประชาชน มีเป้าหมาย หนึ่ง การเข้าถึงบริการทันตกรรมทุกสิทธิ์ของคับ ไม่น้อยกว่าร้อยละ สามสิบห้า และ สอง หน่วยบริการสุขภาพปฐมภูมิ ส่งเสริมป้องกันกิจกรรม หก กลุ่มเป้าหมาย สิบสี่ กิจกรรม และประชาชนเข้าถึงบริการร้อยละ ยี่สิบ ผลการดำเนินการปัจจุบันอยู่ที่ร้อยละ ยี่สิบหกจุดเจ็ดสี่ และมีหน่วยบริการปฐมภูมิ จัดกิจกรรมส่งเสริมช่องปากครบ สิบหก กิจกรรม และเข้าถึงบริการมากกว่าร้อยละ ยี่สิบ อยู่ สี่ แห่ง ในส่วนผลงาน คิว โอ เอฟ ทางทันตกรรม ได้ดำเนินการผ่านตัวชี้วัดแล้ว คือเด็ก สิบสอง ปีฟันดีไม่มีผุ และตรวจช่องปากเด็ก สิบสอง ปี ครอบคลุมได้มากกว่าร้อยละ แปดสิบเอ็ดจุดหนึ่งเจ็ด การปรับปรุงการให้บริการทันตกรรมแบบ New Normal ในส่วนคลินิกทันตกรรม โรงพยาบาลมีการดำเนินการปรับปรุงห้องทันตกรรม มีห้องบริการชนิดฟุ้งกระจาย สอง ห้อง และชนิดไม่ฟุ้งกระจาย หนึ่ง ห้อง สามารถให้บริการทันตกรรมทุกชนิดเป็นปกติ ตั้งแต่เดือนกรกฎาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม ส่วนคลินิกทันตกรรมในรพสต สามารถเปิดให้บริการทันตกรรมชนิดไม่ฟุ้งกระจายได้ โดยมีทันตแพทย์รับผิดชอบในแต่ละแห่งออกหมุนเวียนให้บริการ และขณะนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนการปรับปรุงห้อง เพื่อรองรับการบริการชนิดฟุ้งกระจาย ตามแผนที่ได้รับการอนุมัติจากจังหวัด ความสามัคคีปรองดองเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน กับความรักใคร่เผื่อแผ่ช่วยเหลือกันฉันญาติพี่น้อง คือคุณลักษณะสำคัญของไทยที่ช่วยให้ชาติบ้านเมืองอยู่รอดเป็นอิสระ และเจริญมั่นคงมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน